ทั่วโลกทึ่งคนไทยครับปลื้มนุศราลุย USA คือลีกของ USA เองก็มีการันตีออกมาแล้วนะครับว่านุศราต้อมคำตำนานเจ็ดเซียนเราเนี่ยจะได้กลับไปลุยที่ USA อีกครั้งหนึ่งนะครับเรียกว่าคราวนี้เนี่ยคอมเมนต์ของแฟนอเมริกาเนี่ยแตกเลยนะครับคือแฟนอเมริกาเองก็รอคอยเลยครับกับนุศราต้อมคำที่ต้องบอกว่าสามารถยกระดับลีกของอเมริกาขึ้นมาได้เลยนะครับสำหรับนุศราเนี่ยก็คือตอนนี้โด่งดังมากครับยุโรปเองก็มีการโพสต์และแชร์ข่าวนี้ด้วยส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับเรียกว่าอาเซียนเนี่ยผวาไปตามๆกันโค้ชปาร์คจัดเต็มครับส่งชุดแชมป์ลุยซีวีลีกที่จะต้องเจอกับเวียดนามในเกมแรกนะครับเรียกว่าน่าจะมันกันเลยทีเดียวครับมาติดตามรายละเอียดกันได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมครับคลิปนี้ก็มีเรื่องราวอัปเดตนะครับแม่ที่เป็นเรื่องของนุศราต้อมคำทำกระหึ่มไปทั้งโลกเลยนะครับก็คือวอลเลย์บอลหญิงอาชีพของอเมริกาเนี่ยประกาศผ่าน Facebook Athlete Unlimited ครับยืนยันว่าซาร่านุศราต้อมคำตำนานวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราเนี่ยหรือว่าตำนานเจ็ดเซียนเตรียมที่จะกลับมาเล่นในลีกอาชีพของอเมริกาในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม อีกครั้งหนึ่งครับโดยเพจของอเมริกาเนี่ยเขาได้โพสต์ข้อความอย่างเป็นทางการครับเขาบอกว่านุศราเนี่ยกลับมาแล้วเราตื่นเต้นที่จะประกาศว่าเซตเตอร์นุศราต้อมคำจะกลับมาในซีซั่นที่สามของฤดูกาลนี้คือประกาศออกมาแบบยิ่งใหญ่เลยนะครับสำหรับนุศราคือนุศราเนี่ยเขาก็เคยเล่นวอลเลย์บอลหญิงอาชีพของสหรัฐอเมริกามาแล้วนะครับครั้งแรกเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง โดยตอนนั้นเนี่ยเขาทำผลงานจบอันดับที่ห้าของตารางคะแนนนะครับโดยการมีคะแนนรวมสูงถึง สามพันยี่สิบเจ็ด คะแนนซึ่งกลับไปครั้งนี้เนี่ยเจ้าตัวเองก็จะเป็นหนึ่งใน สี่สิบสี่ ผู้เล่นในลีกนี้ครับร่วมกับดาวตบสาวชื่อดังไม่ว่าจะเป็นเบทาเนียเดลาครุสแชมป์ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง หรือคนหนึ่งก็เป็นโทดิกดิกซันมอร์แกนเฮนซึ่งการแข่งขันเนี่ยจะเริ่มแข่งขันกันระหว่างวันที่หกตุลาคมถึงวันที่หกพฤศจิกายนประมาณหนึ่งเดือนนะครับในการแข่งขันลีกของสหรัฐอเมริกาแต่หลายๆคนอาจจะงงครับว่าอเมริกาเขาแข่งขันกันอย่างไร โดยวอลเลย์บอลลีกอเมริกาเนี่ยในปี ยี่สิบสอง มีนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน สี่สิบสี่ คนครับโดยผู้จัดการแข่งขันเนี่ยจะเป็นคนจ้างนักกีฬาซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีคะแนนส่วนบุคคลที่มาจากทักษะต่างๆครับทั้งเกมบุกเกมรับการบล็อกการเสิร์ฟและก็การเซต โดยผู้เล่นที่มีคะแนนรายบุคคลสูงที่สุดสี่คนแรกเนี่ยจะได้เป็นกัปตันทีม จากนั้นเนี่ยจะเลือกผู้เล่นที่เหลือเข้าทีมอีกสิบคนรวมเป็นสิบเอ็ดคนครับ โดยจะแข่งขันทั้งหมดห้าสัปดาห์ครับซึ่งในแต่ละสัปดาห์เนี่ยจะพบกันหมดเลยก็คือเอาง่ายๆว่ามีสี่ทีมครับที่แข่งขันกันและวิธีการเล่นเนี่ยกำหนดให้เล่นเพียงสามเซตเท่านั้นครับเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บของนักกีฬา โดยมีวิธีการคิดคะแนนเนี่ยเป็นรายบุคคลนะครับ คือบุคคลไหนที่ได้คะแนนเยอะจากการตบการเสิร์ฟจากทักษะต่างๆเนี่ยก็จะคว้าแชมป์ไปครองนะครับเป็นรายบุคคลในรายการของลีกสหรัฐในครั้งนี้นะครับ โดยรายการนี้เนี่ยก็จัดแข่งขันมาแล้วสองซีซั่น ซึ่งครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยแชมป์ตกเป็นของจอร์แดนลาสันครับนักตบชาวอเมริกัน และต่อมาในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยแชมป์ก็ตกเป็นของเดลาครุสหัวเสาทีมชาติโดมินิกัน ส่วนนุศราในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเขาจบอันดับที่ห้าของลีกครับจากนักวอลเลย์บอลทั้งหมด สี่สิบสี่ คน อันดับที่ห้านะนุศรา โอ้โห ยอดเยี่ยมมาก คือไม่ได้แชมป์เนี่ยก็ไม่เป็นไรเลยครับ คนที่ได้แชมป์ก็น่าจะเป็นพวกหัวเสาบ้างตัวตี แต่ตัวเซตจบอันดับที่ห้าเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆครับในปี สองพันยี่สิบสอง และปี สองพันยี่สิบสาม ก็จะได้กลับไปเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรียกว่าทำมือฮากันแบบทั้งโลกเลยครับ สื่อยุโรปเองเขาก็โพสต์ข่าวนี้เช่นเดียวกันครับว่านุศราเนี่ยจะกลับไปเล่นลีกของอเมริกาอีกครั้ง เรียกว่าแฟนๆเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมและก็รอคอยกันยกใหญ่ครับ โดยเฉพาะแฟนๆอเมริกา และก็แฟนๆทั่วโลกเนี่ยเขาก็เข้ามาคอมเมนต์นะ บอกว่าดีใจที่ได้เห็นนุศราเนี่ยกลับไปเล่นที่อเมริกาอีกครั้ง รอคอยมานานแล้วแอดเองก็ได้รวบรวมครับ มีคอมเมนต์ของแฟนๆเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ถึงนุศราด้วยครับ โดยคอมเมนต์แรกเนี่ยเขาบอกว่าว้าว รอเจอเธอที่อเมริกาอีกครั้งแทบไม่ไหวแล้ว น่าตื่นเต้นเนี่ยครับแฟนอเมริกาหรือว่าแฟนๆวอลเลย์บอลเนี่ยชื่นชมแล้วก็ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าเขาถือว่านุศราเนี่ยเป็นตำนานที่แท้จริงนะครับของทีมชาติไทยเรา ส่วนอีกเม้นต์นึงเนี่ยเขาบอกว่ารอชมนักวอลเลย์บอลคนโปรด ส่วนเม้นต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันหวังว่าคราวนี้เนี่ยเธอจะได้เป็นกัปตันทีม ส่วนอีกเม้นต์นึงเขาบอกว่า ตัวเซตที่ดีที่สุดตลอดกาลของเรารักนุศราเนี่ยคือแฟนวอลเลย์บอลเนี่ยชื่นชอบเขามากนะครับ เป็นตัวเซตที่ต้องบอกว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ครับนุศราครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นมือเซตที่ดีที่สุดของโลกนะครับ คือก็ไม่แปลกที่แฟนๆทั่วโลกวอลเลย์บอลเนี่ยให้การยอมรับเขานะครับ ส่วนเม้นต์ต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าดีใจที่เห็นเซตเตอร์ระดับตำนานของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยคนนี้กลับมาเล่นอีกครั้ง เป็นนักวอลเลย์บอลระดับโลกอย่างแท้จริง ส่วนเม้นต์ต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าเธอเป็นเซตเตอร์ที่ดีที่สุดตลอดกาล และอีกเม้นต์หนึ่งเขาบอกว่าฉันรอประกาศนี้อยู่ แทบรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เห็นเธอเล่นในลีกต่างประเทศอีกครั้ง โชคดีนะนุศรา ส่วนอีกเม้นต์หนึ่งครับเขาบอกว่าฉันแทบรอไม่ไหวที่จะได้เจอเธอเล่นที่ ยู เอส เอ อีกครั้ง เม้นต์ต่อมาครับเขาบอกว่านุศราคือเซตเตอร์ที่ดีที่สุดในโลก เซตเตอร์ and ลิเบโร นี่จะแซวครับว่านุศราเนี่ยรับบอลเก่งและก็เซตบอลเก่ง ส่วนเมนต่อมาเขาบอกว่าเซตเตอร์ในตำนานของเมืองไทยคือนุศราต้อมคำเขากลับไปเล่นที่ลีกเมกาอีกครั้งหนึ่งยอดเยี่ยมมาก ส่วนเมนต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามสนับสนุนคุณนุศราและเป็นสุดท้ายครับที่นำมาชมกันเขาบอกว่า ตัวเลือกแรกของฉันคือนุศราต้อมคำที่จะให้เล่นในลีก ยู เอส เอ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นตำนานที่แท้จริงของทีมชาติไทยและก็เคยเป็นมือเซตที่ดีที่สุดในโลกด้วยเนี่ยครับก็เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งครับที่ได้เข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับนุศราต้อมคำคือแฟนๆวอลเลย์บอลเนี่ยก็ให้การยอมรับนะครับแฟนทั่วโลกเนี่ยให้การยอมรับเลยและสื่อของยุโรปเองก็เล่นข่าวนี้ด้วยครับไม่เว้นแม้แต่สื่อของเวียดนามเองเขาก็มีเล่นข่าวนี้เหมือนกันบอกว่านุศราเนี่ยได้กลับไปเล่นในลีกของอเมริกาอีกครั้งหนึ่งและแฟนของเวียดนามก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมครับแต่ว่าบางเมนต์ก็มีอิจฉานะพี่นุศราเนี่ยได้กลับไปอีกครั้งหนึ่งในวัย สามสิบแปด ปีนะครับอายุเนี่ยไม่ใช่อุปสรรคครับยังเล่นได้และก็ยังเล่นดีด้วยเอาเรามาต่อกันที่อีกเรื่องนึงครับก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับวอลเลย์บอลชายบ้างครับหลังจากคว้าแชมป์ล่าสุดเนี่ยสมาคมวอลเลย์บอลเนี่ยก็จัดเต็มครับส่งชุดแชมป์ชาเลนจ์คัพเนี่ยลุยศึกซีวีลีกในสัปดาห์แรกซึ่งสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้ประกาศรายชื่อในการแข่งขันเข้าร่วมวอลเลย์บอลซีวีลีกในสัปดาห์แรกครับโดยเราก็จัดเต็มครับส่งชุดแชมป์ชาเลนจ์คัพล่าสุดที่เราได้เนี่ยลงเล่นเลยซึ่งสัปดาห์แรกเนี่ยจะแข่งขันกันที่ประเทศอินโดนีเซียแข่งทั้งหมดสามวันในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ส่วนการแข่งขันในสัปดาห์ที่สองเนี่ยก็จะแข่งขันกันที่ฟิลิปปินส์ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กรกฎาคมและโปรแกรมการแข่งขันแมตช์แรกเนี่ยเป็นบิ๊กแมตช์เลยก็ว่าได้ครับไทยเราจะพบกับเวียดนามซึ่งเวียดนามเองเนี่ยเขาก็รอล้างตาเราอยู่นะครับแต่ว่างานนี้ยากหน่อยครับเพราะว่าความมั่นใจเรามีเต็มเปี่ยมเลยแมตช์แรกในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมเนี่ยเราจะพบกับเวียดนาม ส่วนวันที่สองเนี่ยเราจะพบกับฟิลิปปินส์ครับและวันที่สามเราก็จะพบกับอินโดนีเซียเจ้าภาพนะครับเป็นไฟล้างตากันที่แท้จริงครับเราจะพบกับเวียดนามเวียดนามมันก็มีผวาเหมือนกันครับเพราะว่าโค้ชปาร์คเองก็นำชุดแชมป์ครับที่จะมาเล่นกับเวียดนามในเกมแรกและก็ในสัปดาห์แรกเจอทั้งเวียดนามเจอทั้งอินโดนีเซียให้แก้มืออีกรอบนึงครับว่าใครจะชนะแอดก็คิดว่าเรายังเป็นต่ออยู่นะในเรื่องของความมั่นใจเพราะว่าเราเพิ่งคว้าแชมป์มาครับยังไงก็รอติดตามเลยสำหรับศึกซีวีลีกมันแน่นอนครับส่วนอีกโปรแกรมการแข่งขันหนึ่งครับก็เป็นโปรแกรม Challenger ครับที่จะหาทีมไปเล่นในศึก VNL สองพันยี่สิบสี่ ครับทีมไหนได้แชมป์ก็ได้ไปเล่นทันทีแต่ว่าก็เป็นงานหยาบของไทยเราเหมือนกันซึ่งล่าสุดเนี่ยเพจวอลเลย์บอลเวิลด์ก็ยืนยันโปรแกรมการแข่งขันออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งจะแข่งขันกันเพียงแค่สามวันในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กรกฎาคมส่วนทีมที่เข้าร่วมแข่งขันเนี่ยก็เป็นกาตาร์เจ้าภาพอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของโลกและก็มีตุรกีครับแชมป์ยุโรปอันดับที่ สิบสอง ของโลกและก็มียูเครนรองแชมป์ยุโรปอันดับที่ สิบสาม ของโลกและก็ยังมีตูนิเซียครับทีมแบบโลกสูงสุดของทวีปแอฟริกา อันดับ สิบแปด ของโลกนะครับ และยังมีชิลีครับทีมอันดับโลกสูงสุดของทวีปอเมริกาใต้ครับอันดับ ยี่สิบสี่ ของโลก ส่วนอีกทีมหนึ่งก็เป็นจีนครับทีมที่ตกชั้นจาก วี เอ็น แอล อันดับ ยี่สิบห้า ของโลก และก็ยังมีโดมินิกันครับรองแชมป์นอร์เซกาชาเลนเจอร์ครับอันดับที่ สามสิบเอ็ด ของโลก และทีมสุดท้ายเนี่ยก็เป็นไทยครับแชมป์ เอ วี ซี Challenge ครับหรือว่าแชมป์เอเชียอันดับที่ ห้าสิบแปด ของโลก ซึ่งดูแล้วแต่ละทีมเนี่ยก็เป็นทีมระดับแชมป์ทั้งหมดครับไม่ใช่งานง่ายสักเกมครับยิ่งเราเนี่ยไปเจอกับเจ้าภาพกาตาร์ในเกมแรก แต่ว่าเราเป็นแชมป์เอเชีย เอเชียเจอเอเชียครับงานนี้ มันแน่นอนครับ อันดับ ยี่สิบเอ็ด ของโลกคือกาตาร์อันดับที่ ห้าสิบแปด ของโลกคือไทยเรา เจอกันในเวลาเที่ยงคืนครับ ยังไงก็ต้องรอติดตามกัน ซึ่งแชมป์รายการ Challenger ครับเนี่ยจะได้เลื่อนชั้นขึ้นสู่วอลเลย์บอลชายเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าปีหน้า ยังไงก็ต้องรอติดตามกันเลยครับ สุดมันแน่นอนสำหรับการเจอกับกาตาร์ของเรานะครับ ซึ่งแอดเองก็จะติดตามข่าวสารแบบนี้ให้คุณผู้ชมรับชมกันเรื่อยๆเลยนะครับ เอาล่ะส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ หากชอบการอัปเดตแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แฟนๆท่านใดมีความเห็นยังไงเนี่ย คอมเมนต์จัดหนักจัดเต็มกันเข้ามาได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ